สี่สี่หมู่สี่ใช่ไหมครับติดเลขสี่เนาะ
อ่าครับผม
ครับผมส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวให้วันพรุ่งนี้ให้คุณพี่ช่วยเตรียมสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเอาไว้ให้ช่างด้วยครับพี่
อ่าพรุ่งนี้อะฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าได้ครับได้
อ่าแล้วครับครับส่วนใบประกันหม้ออันเก่าเลยคุณพี่ยังเก็บอยู่ไหม
ใบประกันหม้อ ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเลยฮะต้องให้ผมทำไงฮะ
ใช่ครับ ไม่ไม่รู้เรื่องเลย อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนั้นมันน่าจะหายไปแล้วเนาะมันนานหลายปีแล้ว
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะส่งให้พี่ใหม่ครับพี่
ครับ
ครับส่วนเบอร์นี้คุณพี่ใช้ไลน์อยู่แล้วใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
ใช้เนาะขอพี่กดเพิ่มเพื่อนด้วยดีไลน์เป็นไหมพี่
เอ่อได้ได้ครับต้องกดตอนนี้เลยเหรอ
อ่า ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะให้คุณพี่ลงทะเบียนเบิกหม้อให้ช่างนิดนึงลงที่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรเฉย แล้วก็พิมพ์คำว่าขออนุญาตเบิกหม้อพี่
ลงที่ไลน์เนี่ยเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวให้คุณพี่กดเปิดลำโพงแล้วกดตาไปตรงที่เพิ่มเพื่อนด้วยดีไลน์นะถึงหน้าเพิ่มเพื่อนเลยแจ้งผมด้วยนะครับพี่
อ่าเดี๋ยวแป๊บนะ
อ่าไม่ต้องวางสายเนาะ
ครับ
อ่ากดออกเป็นใช่ไหม
นะ อ่าเพิ่มเพื่อน ครับผม
อ่าไอ ดี ไลน์ ไลน์ ไอ ดี
ครับผมไลน์อะไรครับ
ครับผม อ่า ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสองเก้าครับ
หนึ่งหนึ่งสองเก้า
อ่า หนึ่งหนึ่งสองเก้าเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
ตามด้วยหกศูนย์เก้าห้า
หก ศูนย์เก้าห้า
หกศูนย์เก้าห้านะ
ครับ
ครับอันนี้ทั้งหมดมีกี่ตัวครับ
เอ่อสองสี่หกนะ หนึ่งเอ่อแปดตัว
กี่ตัวครับ
แปดตัว
แปดตัวเนาะ
ครับ
อ่าลององพี่ลองทวนให้ผมฟังมีตัวอะไรบ้างครับ
หนึ่งหนึ่งสองเก้าหกศูนย์เก้าห้า
อ่าถูกต้องกดค้นหาได้เลยพี่
อ่าครับผมมันขึ้นมาแล้วอ่า พี อี เอ ฝ่ายลงทะเบียนเนี่ยฮะ
ฝ่ายครับอ่าครับพี่ถูกต้องกดกดเพิ่มเพื่อนกับพี่
กดเพิ่มเพื่อนครับ
ครับผม
แล้วก็
อ่ากดเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วให้คุณพี่พิมพ์ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรได้เลย
ครับ
อ่าก็ก็พิมพ์ไม่ต้องวางสายเนาะ
ไม่ต้องว่าโอ้โหนี่มันจะเลิกงานอยู่แล้วนะเนี่ยโทรมาตอนเนี้ย
อ่าอ่าทำงานอยู่เหรอ
อ๋อใช่ครับผม เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งพรุ่งนี้โทรมาใหม่ได้ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวก็พี่จะหาเวลาสักห้านาทีเนาะเดี๋ยวสะดวกแล้วเลิกงานตอนไหนเนี่ยพี่
เอาพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้สักเก้าโมงได้ไหมโทรมาใหม่ได้ไหม
ได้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 ถ้าเป็นวันนี้ได้ก็ยิ่งดีครับเพราะวันพรุ่งนี้จะได้หาช่างหิ้วหม้อไปด้วยเลยไปเปลี่ยนให้ที่ที่บ้านเลย
อ๋อ วัน วันนี้เดี๋ยวต้องรีบไปขึ้นรถบริษัทเดี๋ยวไม่ทันรถเดี๋ยวตกรถ
บอสเพราะอันนี้ใช้ใช้ใช้เวลาไม่นานพี่ประมาณ สักอ่าสิบนาทีหรือห้านาทีก็เสร็จแล้ว
โอ้สิบนาทีก็ไม่ได้รถออกห้าโมงห้าโมงห้าโมงห้านาทีถ้าวิ่งขึ้นรถไม่ทันนี่ตกรถเลยนะตกรถที่กลับบ้านไม่ได้เลยคืนนี้นอนเฝ้าบริษัทกับกับแมวแมวหน้าบริษัทเนี่ย
ขอ อ่าอ่าได้ได้ได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เก้าโมงเนาะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เก้าโมงโทรมานะ
ฮัลโหลครับ
ครับผมพรุ่งนี้เก้าโมงโทรมาใหม่นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทักไลน์ไว้ได้ไหมพรุ่งนี้ทักพรุ่งนี้
อ่าวันพรุ่งนี้ ครับครับอ่าทักทักผ่านทางไลน์มาได้เลยนะ
ครับ
อ่าชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็พิมพ์คำว่าขออนุญาตเบิกหม้อและใบประกันหม้อพี่เนาะ
ขอขออะไรนะขอขอ
ขออนุญาตเบิกหม้อ
เบิกหม้อ
ขออนุญาตเบิกหม้อและใบประกันหม้อ
อืมและใบประกันหม้อ ครับผม แล้วก็ชื่อนามสกุลทิ้งไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรเบอร์ที่เราคุยกันเนี่ยพี่
อ๋อได้ครับได้ได้
ลงท้ายด้วย ห้าแปดเจ็ดเนี่ยพี่
ครับผม
ครับผม
ได้ได้ได้พรุ่งพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะ
อ่าได้ได้ขอบคุณครับพี่ยินดีให้บริการเนาะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ทำการเบิกหม้อให้ช่างนิดนึงเนาะ
ครับผม ได้ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็เบิกวันนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่
วันนี้ไม่ทันแล้วเดี๋ยวไม่ทันรถครับ
ไม่ไม่ทันแล้วอ่าได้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 
ครับ
ครับครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวว่า อ่าเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ
ได้ครับพรุ่งนี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าได้ได้ครับพี่ป่าครับขอบคุณครับไม่รบกวนแล้วพี่ครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาผม <laughs> พอดีเลิกงานแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันดูดิว่าเขาจะโทรมาไหม
ตอนนี้คุณพี่สะดวกแล้วใช่ไหมครับ
อ่าสะดวกครับผม
อ่าสะดวกเนาะเดี๋ยวผมได้ให้คุณพี่คุยกับฝ่ายทะเบียนเพื่อทำการเบิกหม้อเดี๋ยวจะได้จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนาะจะให้ช่างเข้าไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวคุณพี่รับสายเจ้าที่ผ่านทางไลน์ด้วยนะครับ
อ่า ได้ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ยินดีบริการเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับ เฮ้ยทัด ครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่อ่าผมวันลบน้อยจินดานะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามสักครู่หนึ่งนะครับพี่
ครับผม
ครับอ่าก่อนหน้านี้มีทางเจ้าหน้าที่ฝ่าย e-service เนี่ยเขาติดต่อไปแจ้งรายละเอียดให้พี่ทราบแล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
อ๋อแล้วแล้วตรงนี้เขาเขาเขาได้แจ้งพี่ไหมครับว่าในการสับเปลี่ยนนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายหรือค่าดำเนินการเขาได้แจ้งไหม
เอ่อได้แจ้งครับ
อ๋อแจ้งแจ้งมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าใช่ครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นงบประมาณของทางภาครัฐนะครับเป็นหม้อของโครงการตรงเนี้ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะพี่นะเขาจะสับเปลี่ยนให้ฟรี
ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนหมายถึงเปลี่ยนเปลี่ยนหม้อเหรอครับ
ใช่ครับหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าครับ
อ๋อครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยวไป ฮัลโหลครับ
แล้ว ต้องทำไงเนี่ยฮะ
อะอะไรนะครับ
แล้วผมต้องทำยังไงครับ
ต้องทำอะไรก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมต้องต้องรบกวนเวลาคุณพี่สักห้าหรือสิบนาทีนะครับสะดวกไหมพี่
เอ่อสะดวกครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยันรายชื่อเบิกหม้อมิเตอร์ผมแป๊บหนึ่งนะครับชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เดี๋ยวใบประกันเนี่ยอันนี้ออกเป็นชื่อพี่เลยไหมหรือว่าจะเป็นชื่อใครใบประกันหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าครับ
ชื่อผมก็ได้ครับ
อ๋อได้ได้พี่แล้วก็หากว่าพี่ได้รับเอกสารใบประกันแล้วพี่ก็เก็บไว้ดีๆนะครับมันจะเป็นประกันหม้อมิเตอร์ตัวใหม่ในห้าปีนะครับ
อ๋อครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
แล้วจะมาเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนยัน
อ๋อมาเปลี่ยนต้องต้องทำไงฮะแล้ว
ครับพี่
จะมาเปลี่ยนวันไหนเนี่ยครับ
อะไรอะไรนะครับ
จะมาเปลี่ยนวันไหนครับ
วันนี้ครับพี่ช่วงสิบโมงถึงสิบโมงครึ่งครับ
อ๋อวันนี้สิบโมงถึงสิบโมงครึ่ง
ใช่มีมีคนอยู่บ้านหรือเปล่าครับ
มีครับ
อ๋อเป็นเป็นใครอยู่ครับพี่พี่พี่อยู่เองไหมหรือเป็นคนอื่นครับ
อ่าผมอยู่เองครับ
อ๋ออ่าโอเคได้ครับพี่แล้วก็เดี๋ยวเอกสารใบประกันก็เก็บไว้ดีๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของไอ อ่า ตรงเนี้ยมันจะมีการตัดไฟประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะครับตรงเนี้ยมีผลกระทบอะไรหรือเปล่าครับพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีนะพี่เนาะ
ครับ
ครับโอเคครับพี่งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตรบกวนเวลาสักห้าหรือสิบนาทีนะ
อ่าได้ครับ
ครับเดี๋ยวยืนยันรายชื่อเบิกหม้อมิเตอร์ผมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องต้นเลยอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้มันจะได้รวดเร็วไม่เสียเวลาพี่ด้วยเนาะ
ครับ อ่าครับ
ครับเดี๋ยวเบื้องต้นเลยพี่พี่ใช้โทรศัพท์เป็นอ่าเป็นของในส่วนของอ่า iPhone หรือว่า Android ครับพี่ผมจะได้ช่วยแนะนำถูก
Android ครับ
Android พี่รู้จัก Play Store อยู่เนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดลำโพงแป๊บหนึ่งครับพี่เปิดลำโพงก่อนแป๊บหนึ่งให้เสียงผมดังขึ้น
ครับผม
อ่ะแล้วก็กดออกไปเล่นหาแอป Play Store ครับพี่
ครับ
อ่าเจอเจอ Play Store แล้วไม่ต้องกดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งผมก่อนครับ
Play Store แล้วไม่ต้องโหลดเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเรากดค้างไว้ที่แอป Play Store ครับกดค้างไว้สองวิเดี๋ยวเราอัปเดต Play Store แป๊บหนึ่ง
ครับ
อ่ากดค้างสองวิแล้วแล้วมันมีตัวเลือกอะไรขึ้นมาไหมครับ
กดค้างไว้สองวิ
ใช่ครับกดแช่ค้างที่แอป Play Store สองวิแล้วยกมือขึ้นครับ
เดี๋ยวนะ
อ่าแล้วแล้วมันมีตัวเลือกอะไรขึ้นมาไหมครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลยฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลย มันต้องมีอะไรด้วยเหรอฮะ
อ่ากด กดกดค้างไว้สองวิแล้วยกมือขึ้นนะพี่
มีเหรอ อ๋อ
ฮัลโหลครับ
อ๋อมันจะมีข้อมูลแอปลบแอปแอปของฉัน
อ่าใช่เดี๋ยวพี่กดข้อมูลแอปครับข้อมูลแอป
ข้อมูลแอป
ใช่ครับพี่แล้วเราเคยพี่สังเกตสามตัวเลือกนะครับจะมีคำว่าเปิดบังคับให้หยุดแล้วก็ปิดใช้งานครับพี่เห็นไหม
อ่าครับผม
ครับเดี๋ยวพี่อัปเดตมาแป๊บหนึ่งนะครับพี่กดคำว่าปิดใช้งาน
อ่าปิดแล้วจะใช้ยังไงจะโหลดยังไงฮะ
อ่าอันนี้อัปเดต Play Store ครับพี่อย่างที่ผมจะแจ้งไปก่อนหน้านี้อันนี้เราอัปเดตมันเฉยๆครับเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน
เดต Play Store
อ่าปิดใช้งานแล้วมีคำว่าปิดใช้แอปไหม
มีบังคับให้หยุด
อะอะไรนะครับ
มีบังคับให้หยุดฮะมีบังคับให้หยุด
อ่าไอไอตรงปิดใช้งานเมื่อกี้ครับพี่พี่กดไปหรือยัง
อ่ากดแล้วครับ
อ่าแล้วตอนนี้มันมันขึ้นยังไงบ้างครับพี่มันขึ้นว่าอะไรบ้าง
เอามันก็บอกให้กดปิดใช้แอป
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราอัปเดตมาแป๊บนึงพี่กดปิดใช้แอปได้เลย
ครับปิดใช้แอปครับ
แล้วมันจะเป็นมันจะกลายเป็นเปิดใช้งานแล้วก็บังคับให้หยุดไหมครับ
อ่าใช่ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่ปล่อยมันอัปเดตสักครู่หนึ่งครับพี่เดี๋ยวพี่กดออกพี่พี่รู้จัก Google Chrome ไหม
อ่ารู้จักครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กดออกจาก Play Store ได้เลยแล้วเข้าไปที่ Google Chrome ครับ
มาต่อกันผมเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นแท็บเล็ตนะดูดิมันให้แบบโหลด เหมือนมากเลยอ่ะ นะแล้วก็แนะนำให้เรากดโหลดนะเราก็กดโหลดนะ เหมือนมากเลยอ่ะอ้าวอัพเปอร์เซ็นต์รอ <laughs> สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้โห แจ้งว่าไฟล์อันตรายเลย บอกแจ้งว่าไฟล์อันตรายเลย ดาวน์โหลดต่อ สวัสดีครับ อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ดาวน์โหลดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ดาวน์โหลดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าอ่าครับครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโอนสายไปให้เจ้าที่เนาะ อ่ารอแป๊บหนึ่งพี่
ครับ
อ่าไม่ต้องวางสายนะ
ครับ
ครับพี่เอาดาวดาวน์โหลดเต็มร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วมันมีครับมันมันมีตัวเลือกอะไรขึ้นมาบ้างไหมครับพี่
มันเหมือนบอกว่าเกิดข้อผิดพลาดในการแยกวิเคราะห์
ใช่
มันเหมือนมันติดตั้งแพ็กเกจไม่ได้ฮะ
มัน อ๋อมันขึ้นว่าโปรแกรม มันมันมันขึ้นว่าไงนะพี่
มันขึ้น ข้อผิดพลาดในการแยกวิเคราะห์พบปัญหาในการแยกวิเคราะห์แพ็กเกจ
อ๋อพบปัญหาการคัดแยกวิเคราะห์แพ็กเกจใช่ไหมครับ
หรือดาวน์โหลดไม่สมบูรณ์ ครับ
อ๋อครับพี่มันมันเหมือนกับว่าอ่าโทรศัพท์พี่อะครับพี่มันมันมันเหมือนเป็นตัวตัวเก่าเกินไปอะพี่พอจะมีโทรศัพท์เครื่องอื่นไหม
อ๋อต้องใช้โทรศัพท์เครื่องอื่นเหรอ
ใช่ใช่พอมีเครื่องอื่นไหมครับอีกเครื่องหนึ่ง
อ๋อ พอมี พอมีเดี๋ยวเดี๋ยวหาแป๊บนะเดี๋ยวหาแป๊บนะเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วโทรไปใหม่เดี๋ยวหาก่อน
ครับ ครับครับได้ได้ครับพี่ได้ครับ
เวอร์ชันไม่ถึงพอดีใช้แท็บเล็ตตัวเก่ามากนะเวอร์ชันไม่ถึงเดี๋ยวหาเครื่องใหม่ก่อน สงสัยเราจะไปต่อไม่ได้แล้วเนื่องจากไม่มีมือถือนะดีเครื่องนี้ผมลงโปรแกรมบางส่วนไว้ด้วยนะก็เลยไม่สามารถเอามาเล่นได้เหมือนเดิมแล้ว อีกเครื่องที่เอาไว้สำหรับคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยตรงเลยเครื่องนั้นนะเครื่องที่สามนี่ก็พอดีให้หลานไปละ ไม่ได้ใช้เลยก็เลยไม่มีเครื่องแล้วตอนนี้ ทำไงดีเนี่ยก็เลยไปต่อไม่ได้ ตอนนี้จากเหตุการณ์นี่ ก็น่าแปลกนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยโทรหามาที่เบอร์นี้เนี่ยเป็นเครื่องสำรองผม เป็นเครื่องสำรองซึ่งเครื่องหลักผม ใช้เบอร์นี้ ไม่ได้โทรเข้ามานะแล้วก็ อ้างชื่อต่างๆนานาผมพูดบอกชื่อมั่วไปก็ ก็ยังคุยกับผมนะก็แนะนำนะฮะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมาทุกรูปแบบ กับโปรดระวังกันฮะแอปที่ให้ดาวน์โหลด ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าเป็นแอปที่เอาไว้สำหรับรีโมทเข้ามาที่เครื่องเรานะอันนี้อันตรายมากเงินอาจจะหมดบัญชีได้ ขอบคุณที่ติดตามช่องพ่อบ้านอยากสบายแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ